คลิกโอเค หลังจากนั้นเราก็มาแตก function block เห็นไหมครับ function block เราก็จะมีคำว่า Formula Scale มาละ เราลากมาวางเลยครับ จากนั้นเรากด F4 ไปนะครับ โอเค แล้วเราก็โค้ดไป yes แล้วก็โค้ดไปนะครับ ตอนนี้เราเสร็จแล้วนะครับ หลังจากเราโหลดซอฟต์แวร์อะไรเสร็จแล้วเราลองสตาร์ทมาดูนะครับโอเคนะครับ เห็นไหมครับมันขึ้นแล้ว ตอนนี้ค่ามันมาแล้วเห็นไหมครับ แล้วเราก็ M1 เราก็ on แล้ว เห็นไหมครับ ค่ามาแล้ว เดี๋ยวผมจะเอากล้องขึ้นมานะครับ ก็คือตัวนี้โอเคเดี๋ยวผมเอาไปไว้ตรงนี้นะครับ เอาไปไว้ตรงนี้ เดี๋ยวผมจะเอาอุปกรณ์นะครับ ที่เราเคยใช้เนี่ยเอาไปวางดูนะครับ อย่างตัวนี้นะครับก็คือ 17.8 ลองดูนะครับ เห็นไหมครับ 17.9 ฝาของมันนี่ก็คือ 4.6 ก็คือตัวนี้นะครับ 4.6 เดี๋ยวผมลองวางดูนะครับ เห็นไหมครับ